สวัสดีครับ วันนี้นะครับทาง D-Link ก็จะมาทำการแกะกล่องรีวิวนะครับสวิตช์รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนั่นก็คือ D-Link ดี เอ็ม เอส หนึ่งศูนย์หก เอ็กซ์ ที นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น หก พอร์ต Multi Gigabit Unmanaged Switch นั่นเองนะครับ โดยสวิตช์ตัวนี้นะครับก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของตัวพอร์ต Uplink นะครับที่เป็นแบบ สิบ กิกนะครับแล้วก็มีพอร์ต LAN ที่เป็นแบบ สองจุดห้า กิกเนี่ยมาให้อีก ห้า พอร์ตนั่นเองนะครับ ตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับ ดี เอ็ม เอส หนึ่งศูนย์หก เอ็กซ์ ที เนี่ยก็จะมีไฟ อาร์ จี บี ที่ด้านหน้าตัวเครื่องด้วยนะครับ ให้สีสันที่สวยงามเวลาที่เราไปวางใช้งานนั่นเองนะครับ ส่วนวัสดุของตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นตัวเหล็กแบบอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งจะให้การระบายความร้อนเนี่ยได้ดีเยี่ยมเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงทนทานนั่นเองนะครับ โอเค สำหรับตัวอุปกรณ์นะครับ ที่ด้านหน้าของตัวอุปกรณ์เนี่ยก็จะมีทั้งไฟสถานะ แอล อี ดี ที่ด้านล่างที่เป็น อาร์ จี บี นะครับ แล้วก็มีไฟแสดงสถานะบอกตามจำนวนพอร์ตที่ใช้งานอยู่นั่นเองนะครับ ที่ด้านบนของตัวเครื่อง ที่ด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีตัวสวิตช์สำหรับเปิดปิดไฟ แอล อี ดี ที่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิด Turbo Mode นั่นเองนะครับ พอร์ต WAN ที่เป็น สิบ จิก Uplink นะครับ แล้วก็พอร์ต LAN อีก ห้า ช่องที่เป็น สองจุดห้า กิกนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีช่องเสียบ power adapter ที่ด้านขวาสุดด้วยนั่นเองนะครับ ตัวนี้ ถัดมาเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันนะครับ ว่าในกล่องสินค้าเขามีอะไรมาให้บ้างนั่นเองนะครับ อ่า เมื่อเราแกะกล่องสินค้าออกมานะครับ อย่างแรกที่เราเจอเนี่ยก็จะเป็นตัว Switch นะครับ D-Link ดี เอ็ม เอส หนึ่งศูนย์หก เอ็กซ์ ที หนึ่ง เครื่องนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัว power adapter นะครับ ตัวนี้เขาจะให้มาเป็นตัวนี้เลย adapter สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็จะมีหัวที่เป็นหัว power adapter สำหรับตัว power adapter ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัวคู่มือ quick install guide ให้ด้วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้ ทีนี้หลังจากที่เราแกะกล่องดูอุปกรณ์กันครบแล้วนะครับ วิธีในการใช้งานเนี่ยก็ง่ายดายมากครับ เนื่องจากตัวนี้เขาเป็น unmanaged switch เนาะ เวลาที่เราใช้งานเนี่ย อย่างแรกเลยนะครับ ให้เราเอาตัว power adapter ของเขานะครับ มาประกอบกันก่อนนะครับ ก็คือให้ใส่หัวตัว adapter ตัวนี้เข้าไปกับ ตัว adapter ของเขานั่นเองนะครับ โดยวางให้มันอยู่ในแนวระนาบกันแบบนี้ แล้วก็มันจะมีเสียงดังคลิกขึ้นมานะครับ ตรงนี้ ก็สามารถใช้งานได้แล้ว ทีนี้เราก็เอาตัวแจ็คของเขาเนี่ยไปเชื่อมต่อเข้ากับตัว adapter port ที่ด้านหลังของตัว switch นะครับ ตรงนี้นั่นเอง อ่า เราก็เชื่อมต่อตัว adapter เข้าไปนะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเสียบปลั๊กกันนะครับ เพื่อจะดูว่าเวลาที่อุปกรณ์เขาเปิดเครื่องใช้งานเนี่ย มีสถานะเป็นไฟอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ อ่ะ หลังจากที่เรานะครับทำการเสียบปลั๊กตัวเครื่องนะครับ แล้วก็เตรียมตัวเปิดสวิตช์ขึ้นมา ก็จะเจอไฟสีขาวขึ้นมาแวบหนึ่งแบบเมื่อกี้ก่อนนะครับ จากนั้นไฟสถานะด้านบนก็จะติดขึ้นมาเป็นสีฟ้านะครับ ต่อมาให้เรารอสักประมาณ ห้าถึงหก วินาทีนะครับ ตัว แอล อี ดี bar ด้านล่างที่เป็นแถบ อาร์ จี บี เนี่ยก็จะเริ่มสว่างขึ้นมานะครับ อันเนี้ย คือตัวสวิตช์เนี่ยเขาเปิดเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ตัวสวิตช์ก็อยู่ในสถานะพร้อมสำหรับการใช้งานแล้วนั่นเองนะครับ จากนี้เนี่ยก็ให้เรานะครับนำสายแลนที่มาจากทาง อ่าเราเตอร์ของทางเราเนี่ยนะครับมาเชื่อมต่อเข้าที่ WAN port ของตัวอุปกรณ์ ดี เอ็ม เอส หนึ่งศูนย์หก เอ็กซ์ ที ตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็คือต่อเข้าไปพอร์ตที่เขียนว่า สิบ จิกนั่นแหละนะครับ ตรงพอร์ต สิบ จิกตัวนี้จริงๆแล้วเราจะใช้ สองจุดห้า กิก หนึ่ง กิกก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองต่อสาย LAN นะครับที่มาจากทางเราเตอร์เนี่ยต่อเข้ามาให้ที่ตัวอุปกรณ์ ดี เอ็ม เอส หนึ่งศูนย์หก เอ็กซ์ ที เนี่ยให้ทุกท่านได้ดูกันนั่นเองนะครับ อ่ะเมื่อเราผมนำสายแลนมาต่อที่พอร์ต WAN สิบ จิกนะครับก็จะมีไฟแสดงสถานะสีขาวติดขึ้นมาแบบนี้นะครับสีขาวเนี่ยหมายถึงว่าตัวเครื่องนะครับได้ลิงก์มาเป็นแบบหนึ่งกิกนั่นเองนะครับทีนี้เราสามารถกดปุ่มเปิดปิดไฟสถานะ แอล อี ดี เนี่ยที่ด้านหลังตัวเครื่องได้นะครับอย่างที่ผมได้บอกไปในตอนแรกแล้วว่าด้านหลังเขาจะมีตัวปุ่มเปิดปิดสวิตช์ด้วยนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับทางผมแล้วก็บริษัท D-Link ประเทศไทยเนี่ยก็ต้องขอขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปวิดีโอรีวิวสินค้าในวันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสินค้าตัว D-Link ดี เอ็ม เอส หนึ่งศูนย์หก เอ็กซ์ ที ตัวนี้นะครับก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้ที่ที่อยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับหรือว่าจะเป็น Lazada Shopee ที่เป็น D-Link Official Store ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ